สวัสดีค่ะ ครูดาว Love Creator ค่ะ พร้อมที่จะมาแบ่งปันความรู้ที่เต็มไปด้วยความรักกับคอนเทนต์ดีๆทุกๆศุกร์เสาร์และอาทิตย์ค่ะ มีใครกำลังจะไปออกเดทกับหนุ่มในฝันหรือเปล่าคะ หรือตอนนี้กำลังเดทอยู่กับเขาบ้างไหม วันนี้ครูดาวมี 5 เคล็ดลับกับเดทแรก ที่จะทำให้เขาต้องการคุณมากขึ้นค่ะ การไปเดทก็เหมือนกับการที่เราเห็นตัวเองในหนังตัวอย่างนะคะว่ารักของคุณนะคะจะดำเนินเรื่องราวไปทางไหนหรือจบลงแบบไหนบ้าง มีวิธีไหนบ้างที่จะช่วยทำให้เดทแรกของคุณและเขาเป็นไปอย่างสวยงาม ไปดูกันเลยค่ะ ข้อ 1 ใช้คำว่าฉันชอบ ลงท้ายด้วยคำว่ามาก ฉันชอบหนังเรื่องนี้มาก ฉันชอบหนังสือเล่มนี้มาก ฉันชอบที่แห่งนี้ ฉันชอบเพลงนี้ ใช้คำว่าฉันชอบ การที่เราบอกความรู้สึกของเราออกไป โดยใช้คำว่าฉันชอบ หรือฝรั่งจะใช้คำว่า I love มันเป็นคำที่ทำให้คุณเป็นคนที่น่าดึงดูดใจ การใช้คำนี้นะคะ เป็นการที่ให้ความคิดเห็นกับอะไรบางอย่างที่พิเศษ strong นะคะทำให้คนที่ฟังเราเขารู้สึกตื่นเต้นดีใจ ว้าวไปกับเราด้วย อาจจะเป็นเรื่องของคุณทั้งสอง หรืออาจจะเป็นเรื่องที่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับเขาก็ตามนะคะ แต่การใส่คำแบบนี้ลงไปเวลาคุณอยากบอกอะไรเขา มันทำให้คุณดูพิเศษและได้รับความสนใจจากเขามากขึ้นค่ะ ข้อ 2 ฉันเดาได้เลยว่าคุณต้องสนุกกับ จุดๆๆ ก็คือใส่อะไรตามหลังก็ได้ สมมุติว่าคุณผู้ชายคนนี้เล่าให้คุณฟังถึงบางสิ่งที่เขาชอบ อย่างเช่นอาจจะเป็นมิวสิกนักร้องคนที่ชอบนะคะ หรืออะไรก็ตามนะคะ บางทีคุณอาจจะพูดกับเขาว่า ฉันเดาได้เลยว่าคุณจะต้องสนุกมากแน่ๆ ถ้าได้ไปคอนเสิร์ตของนักร้องคนนี้ ในการพูดแบบนี้ คุณทั้งสองได้รู้ถึงนิสัยที่ดีซึ่งกันและกัน ในกรณีนี้คุณจะได้รู้ว่าเขามี passion อะไร และคุณสนับสนุนเขา เชียร์เขา ให้เขาได้ทำในสิ่งที่รักที่ชอบ และเขารู้ว่าคุณจะเป็นคนหนึ่งที่เห็นด้วยกับเขา และชอบในสิ่งที่เขาเป็นที่เขาทำ และมากกว่านั้นก็คือ คุณยังได้ไกด์เขาถึงการเดทด้วยกันในอนาคตกับเขาด้วย หรือเมื่อเขาได้ทำในสิ่งที่เขาชอบที่เขารัก เขาอยากจะกลับมาเล่าให้คุณฟังกับสิ่งที่เขาได้เจอได้ทำ เขาอยากจะเจอคุณอีก อยากมาหาคุณอีก เพราะคุณคือคนที่จะต้องตื่นเต้นดีใจและรับฟังเรื่องราวที่สนุกที่เขาได้ทำ ข้อ 3 เอาสิคะ ลองไหมคะ สมมุติว่าคุณและเขากำลังจะไปดูหนังเรื่องหนึ่งด้วยกันนะ อาจจะเป็นที่โรงหนังที่ใดก็ตาม คุณทั้งสองกำลังเดินผ่านร้านขายขนมแล้วก็ได้กลิ่นป๊อปคอร์นอะไรแบบนี้หรือขนมอะไรก็ได้ ก แล้วเขาก็พูดว่าหอมจังเลยอ่ะคุณอยากลองหน่อยไหมคุณก็บอกเขาไปว่าเอาไปลองกินสักกล่องดูสิสักถุงดูสิจะได้กินด้วยกันตอนที่ดูหนังเนาะการที่เราพูดสนับสนุนเขาในสิ่งที่เขาเสนอในเรื่องเล็กๆน้อยๆตอนเดทกันจะทำให้บรรยากาศ ในการเดทนั้นยิ่งดูกระหนุ่งกระหนิ่งน่ารักไปอีกค่ะ คุณผู้ชายจะรู้สึกดีเมื่อได้เป็นผู้นำผู้หญิง และถ้าผู้หญิงได้เห็นด้วยกับสิ่งที่เขาเสนอ ผู้หญิงก็จะดูน่ารักทนุถนอมดูเป็นผู้หญิงที่มีความเป็นผู้หญิงมากขึ้น ข้อ 4 ฉันชอบไอเดียการเริ่มต้นกับใครสักคนค่ะแต่เขาต้องเป็นคนที่ใช่ฟังอีกครั้งนะฉันชอบไอเดียการเริ่มต้นกับใครสักคนค่ะแต่เขาต้องเป็นคนที่ใช่ ในการเดทจะนำไปสู่การสร้างความสัมพันธ์ในขั้นต่อไป ซึ่งอาจจะเป็นคนพิเศษ ที่มากกว่าเพื่อนเป็นแฟนเป็นคนรักเป็นคู่ชีวิต การได้บอกเขาไปในวันแรกๆให้เขาได้รู้ถึงจุดมุ่งหมายของคุณว่าคุณต้องการแบบไหนคุณต้องการอะไร จุดประสงค์ในการออกเดทของคุณคืออะไร ระยะสั้นระยะยาวข้ามคืนเพื่อนพิเศษหรืออะไรก็ตาม หรือบอกให้เขาได้รู้ว่าถ้าวันหนึ่งคุณได้เจอกับคนที่ใช่จุดมุ่งหมายของการได้สร้างครอบครัว แต่งงานหรืออยู่ด้วยกัน นั่นคือจุดประสงค์ของคุณในการออกเดทการบอกจุดประสงค์ในการเดทของคุณให้เขาได้รู้ตั้งแต่วันแรกๆเขาจะได้รู้ว่าเขาควรจะถอยไหมเพราะเขาอาจจะไม่ใช่คนที่คุณคาดหวังในอนาคตหรือคุณก็ไม่ใช่คนที่เขามาเดทตามจุดประสงค์ของเขา ซึ่งจะไม่ทำให้เสียเวลากันทั้งสองฝ่ายแต่คุณก็ควรพูดแบบมีมาตรฐานของคุณจะได้ตัดคนที่ไม่ใช่ออกไปหรือการมีมาตรฐานของคุณจะทำให้เขารู้สึกดีกับตัวคุณมากขึ้นและเป็นสิ่งที่น่าดึงดูดใจเขาค่ะ และถ้าอยากรู้เรื่องมาตรฐานความรักสามารถชมได้ในคลิปตามลิงก์ด้านล่างนี้นะคะครูดาวจะใส่ไว้ใน description box นะคะ ข้อ 5 การทิ้งท้ายด้วยคำขอบคุณชื่นชมในตัวเขา ครูดาวเคยพูดเรื่องการพูดชื่นชมขอบคุณคุณผู้ชายมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ การพูดชื่นชมเขาเป็นสิ่งที่ดีมากและคุณผู้ชายก็ชอบที่จะได้ยิน ก่อนจากกันถ้าคุณและเขาต่างก็มีเวลาที่ดีต่อกันให้คุณทิ้งท้ายด้วยอะไรสักอย่าง ให้เขาได้รู้สึกดีกับการพูดของคุณค่ะเช่น ขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้คุณทำให้ฉันมีความสุขมาก หรือ ฉันไม่เคยเจอผู้ชายคนไหนแบบคุณมาก่อนเลยค่ะ คุณช่างเป็นสุภาพบุรุษกับฉันและเทคแคร์ฉันตลอดทั้งวันเลย หรือวันนี้สนุกมากเลยค่ะเวลาที่ฉันอยู่กับคุณฉันรู้สึกอบอุ่นมาก ฉันชอบเวลาที่คุณจับมือฉันทำให้ฉันรู้สึกดีและอุ่นใจจังค่ะ หรือ วันนี้เป็นวันที่ฉันมีความสุขที่สุดในชีวิตเลยค่ะฉันคงคิดถึงเสื้อตัวนี้สีนี้ที่คุณใส่วันนี้ คุณดูดีมากๆเลยนะคะ หรืออะไรก็ตามค่ะที่มาจากใจและความรู้สึกของคุณเอง เขาจะจดจำคุณในวันนี้ไปเช่นกัน และก็อยากจะมาเดทกับคุณอีกในวันต่อๆไปค่ะ และนี่ก็เป็น 5 เคล็ดลับนะคะ ที่จะทำให้เดทแรกของคุณนั้นสร้างความประทับใจให้กับเขาค่ะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูดาวทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่จากครูดาวทุกๆศุกร์เสาร์และอาทิตย์ค่ะ นอกจาก YouTube แล้วนะคะ ครูดาวก็ยังมี Facebook Instagram แล้วก็ TikTok นะคะ ให้ทุกคนได้ติดตามได้หลายช่องทางค่ะ ถ้ามีคำถามหรือคำแนะนำนะคะ อยากให้ครูดาวทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่กับครูดาว Love Creator ค่ะ ขอให้สมหวังกับความรักนะคะ สวัสดีค่ะ